สวัสดีค่ะ พบกับน้าอิง Channel ในช่วง DIY by น้าอิงค่ะ ในคลิปนี้น้าอิงจะมาถักหน้ากากอนามัยในแบบที่ 14 ซึ่งเป็นแบบที่ง่ายใช้ลายถักเพียงลายเดียวก็คือลาย X หรือลายคอทอ โดยการถักเริ่มต้นจากด้านข้างและขยายขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงตรงกลาง และถักตรงกลางตามขนาดไซส์ที่เราต้องการ ความกว้างตามที่เราต้องการ จากนั้นลดขนาดลงก็จะได้เป็นหน้ากากในแบบที่ 14 แล้วค่ะ ก่อนไปรับชมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้าอิงในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ วัสดุอุปกรณ์วันนี้น้าอิงใช้ไหม cotton soft ขนาด 4 พาย เข็มโครเชต์เบอร์ 3/0 และกรรไกรสำหรับตัดด้ายค่ะ เรามาเริ่มต้นถักนะคะ โดยการเก็บลายด้ายไว้สำหรับทำที่คล้องหน้ากากนะคะ ประมาณ 60 เซนติเมตรค่ะ หรือประมาณ 2 ฟุตค่ะ จากนั้นนะคะเราจะเริ่มต้นด้วยการขึ้นโซ่ทั้งหมด 16 โซ่นะคะ ถักโซ่ในช่วงเริ่มต้นนี้นะคะจำนวน 16 โซ่ เพื่อที่จะถักงานด้านข้างค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 และ 16 ค่ะ เมื่อได้ 16 โซ่แบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราจะขึ้นแถวที่ 1 โดยการถัก X ค่ะ เราจะขึ้นโดยถักโซ่ 1 และถัก X ลงที่หลักแรกนะคะ ก็คือโซ่ที่ 16 นะคะ ถัก X โดยการควักถักขึ้นมาได้ 2 ปลดเหลือ 1 ค่ะ ถักควักขึ้นมาได้ 2 ปลดเหลือ 1 ค่ะ ถักควักขึ้นมาได้ 2 ปลดเหลือ 1 ค่ะ เราจะถัก X หรือถักคอทอ หรือถักควักธรรมดา ทั้งหมด 16 หลักค่ะ การถัก X นะคะ หรือการถัก single crochet เราจะถักทั้งหมด 16 หลักในแถวที่ 1 นะคะ เมื่อถักครบทั้งหมด 16 หลักแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราจะขึ้นแถวที่ 2 ค่ะ แถวที่ 2 นะคะ จะขึ้นต้นด้วยการถักโซ่ 1 นะคะ ในทุกๆแถวเราจะขึ้นต้นด้วยการถักโซ่ 1 ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในแถวที่ 1 ต่อไปแถวที่ 2 ค่ะ ขึ้นโซ่ 1 ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะถัก X นะคะ ลงในหลักแรกค่ะ ถัก X หรือถักคอทอ หรือถักควักธรรมดา หรือ single crochet นะคะ สัญลักษณ์ก็คือ SC ค่ะ เราจะถัก X หรือคอทอ หรือควักธรรมดานะคะ ในแถวที่ 2 นี้จำนวน 16 หลักค่ะ ในแถวที่1และแถวที่2เราจะไม่ ขยายหรือจะไม่ลดหรือจะไม่เพิ่มหลักนะคะจะถักอยู่ที่16หลักค่ะ เราจะเริ่มจากแถวที่3นะคะ และหลักที่16หลักสุดท้ายนะคะสอดได้ตรงนี้นะคะให้ได้2ห่วงแบบนี้ค่ะ และปลดเหลือ1ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะขึ้นแถวที่3โดยการถักโซ่1พลิกกับชิ้นงานค่ะ จากนั้นนะคะเราจะถัก X หรือคอทอจำนวนทั้งหมด7หลักค่ะ1 2 3 4 5 6และหลักที่7ค่ะจากนั้นเราจะถัก V นะคะลงในหลักที่8นะคะ ถัก V นะคะก็คือการถัก X 2ครั้งในหลักเดียวกันค่ะ1และถัก X ลงไปในหลักเดิมค่ะเป็น2ครั้งแบบนี้นะคะคือการถัก V ค่ะ และในหลักที่9ก็ถัก V เช่นเดียวกันค่ะ และที่เหลือทั้งหมด7หลักนะคะถัก X ค่ะหรือ Single Crochet ค่ะ ในแถวที่3นี้นะคะแพทเทิร์นจะเป็นถัก X จำนวน7หลักและถัก V 2หลักจากนั้นถัก X ที่เหลืออีก7หลักค่ะ ต่อไปแถวที่4ค่ะขึ้นโซ่1และถัก X ทั้งแถวค่ะทั้งหมด 18x ค่ะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17และ18ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแถวที่4ต่อไปเริ่มแถวที่5นะคะโดยการถักโซ่1พลิกกับชิ้นงานค่ะ จากนั้นถัก X ทั้งหมดจำนวน7หลักค่ะ1 2 3 4 5 6และ7ค่ะเมื่อถัก X ได้7หลักแล้วนะคะต่อไปเราจะถัก V นะคะ ถัก V หรือถัก X 2ครั้งลงในหลักเดียวกันค่ะ1และ2ค่ะจากนั้นค่ะเราจะถัก X จำนวน2หลักค่ะ1 2และถัก V ค่ะ ถัก V หรือถัก X 2 ครั้งนะคะ ในหลักเดียวกันค่ะ 1 2 และที่เหลืออีก 7 หลักนะคะ ถัก X ทั้งหมดค่ะ ในแพทเทิร์นในลายนี้นะคะ ก็คือแถวที่ 5 นี้จะเริ่มจากถัก X จำนวน 7 หลัก จากนั้นนะคะจะถัก V นะคะ 1 หลัก และถัก X 2 หลัก และถัก V อีก 1 หลัก จากนั้นก็ถัก X จำนวน 7 หลักค่ะ เพื่อนๆสามารถดูผังลายได้ตามหน้าจอเลยนะคะ ต่อไปแถวที่ 6 ค่ะ แถวที่ 6 นะคะ จะไม่มีการเพิ่มหรือลดนะคะ ขนาดของชิ้นงานนะคะ จะถักด้วยลาย X นะคะ หรือลายคอทอ หรือลายควักธรรมดา หรือ Single Crochet นะคะ จำนวนทั้งหมด 20 หลักค่ะ จะสังเกตได้ว่าการที่เราจะเพิ่มขนาดของชิ้นงานนะคะ เราจะทำในหลักที่เป็นเลขคี่ค่ะ ส่วนหลักที่เป็นเลขคู่นะคะ จะถัก X ตลอดทั้งแถวค่ะ เพื่อนๆที่เป็นมือใหม่หัดถักก็สามารถที่จะสังเกตนะคะ และก็จับจุดตรงนี้ได้นะคะ จะได้ไม่งงนะคะในเวลาถัก เมื่อถักมาครบ 20 หลักแล้วนะคะ ในแถวที่ 6 ต่อไปนะคะ ขึ้นแถวที่ 7 โดยการถักโซ่ 1 และพลิกกลับชิ้นงานนะคะ จากนั้นทำแพทเทิร์นเดิมนะคะ ก็คือถัก X จำนวน 7 หลักค่ะ 3 4 5 6 และ 7 ค่ะ จากนั้นในหลักที่ 8 นะคะ ของทุกๆแถวนะคะ เราจะถักด้วย V ค่ะ ก็คือการถัก X 2 ครั้งในหลักเดียวกันนะคะ จากนั้นเราจะเพิ่มนะคะ ในแถวที่ 7 นะคะ จะเพิ่มขยายตรงนี้นะคะ เป็น 4x ค่ะ ถัก 4x เรียบร้อยแล้ว จากนั้นถัก V นะคะ หรือ X 2 ครั้งในหลักเดียวกันค่ะ และถักที่เหลือทั้งหมด 7x ค่ะ แพทเทิร์นในแถวที่ 7 นี้นะคะ ก็จะเริ่มจากถัก x ทั้งหมด 7 หลัก จากนั้นถัก V และถัก x อีก 4 หลัก และถัก V และถัก x ในหลักที่เหลือทั้งหมด 7 หลักค่ะ ต่อไปนะคะ ในแถวที่ 8 เราจะขึ้นด้วยโซ่ 1 และพลิกกลับชิ้นงาน จากนั้นจะถัก x หรือคอทอ หรือควักธรรมดา หรือ Single Crochet จำนวนทั้งหมด 22 หลักค่ะ ในแถวที่ 8 นะคะ เราจะสังเกตได้ว่านะเราจะถักเพิ่มขยายชิ้นงานและลดชิ้นงานในแถวที่เป็นเลขคี่ ส่วนแถวที่เป็นเลขคู่นะคะ เราจะถัก x ตลอดทั้งแถวค่ะ ในแถวที่ 8 นี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ เราจะถัก x หรือควักธรรมดา หรือข้อท่อหรือ Single Crochet นะคะ ทั้งหมด 22 หลักค่ะ เพื่อนๆสามารถดูผังลายนะคะ ได้ที่หน้าจอนะคะ นายอิงจะขึ้นไว้ให้ค่ะ เมื่อถักแถวที่ 8 มาจนครบ 22 หลักแล้วนะคะ ต่อไปเราจะขึ้นชิ้นงานในแถวที่ 9 ซึ่งเป็นแถวที่เราต้องขยายชิ้นงานโดยการถักโซ่ 1 พลิกกลับ และถัก X หรือว่าถัก Single Crochet จำนวนทั้งหมด 7 หลักเหมือนเดิมค่ะ เมื่อถักได้ครบ 7 หลักแล้วในหลักที่ 8 เราจะถัก V นะคะ หรือถักคอทอหรือถัก X 2 ครั้งในหลักเดียวกันนี้นะคะ ในหลักที่ 8 ค่ะ ต่อไปนะคะ เมื่อถักในหลักที่ 8 เรียบร้อยแล้ว จากนั้นถักต่อไปนะคะ ก็คือการถัก X ทั้งหมดจำนวน 6 หลักค่ะ 2 3 4 5 และ 6 ค่ะ จากนั้นถัก V หรือถัก X 2 ครั้งในหลักเดียวกันค่ะ จากนั้นนะคะถัก X ทั้งหมดที่เหลือค่ะจำนวน 7 หลักค่ะ เมื่อถักหลักที่ 9 จนครบแล้วต่อไปขึ้นหลักที่ 10 นะคะ โดยการถักโซ่ 1 ค่ะ พลิกกลับชิ้นงานค่ะ และถัก X จำนวน 24 หลักค่ะ ถัก X หรือถักคอทอหรือถักควักธรรมดาหรือ Single Crochet หรือสัญลักษณ์ SC นะคะจำนวน 24 หลักค่ะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะคะว่าการเพิ่มหรือขยายชิ้นงานนะคะ หรือขยายหลัก เราจะทำในแถวที่เป็นเลขคี่ ส่วนในแถวที่เป็นเลขคู่จะถัก X ตลอดทั้งแถวค่ะ ซึ่งในแพทเทิร์นนี้นะคะ ในคลิปนี้นายอิงจะขยายชิ้นงานจนถึงแถวที่ 11 นะคะ หากเพื่อนๆผู้ที่ต้องการขยายให้ใหญ่ขึ้นกว่าในแบบที่นายอิงถัก ก็สามารถที่จะถักขยายเพิ่มขึ้นไปได้อีกนะคะ อาจจะเพิ่มเป็นถึงแถวที่ 15 หรือถึงแถวที่ 17 นะคะ ตามขนาดที่เราต้องการใช้งานค่ะ เมื่อถักแถวที่ 10 เรียบร้อยแล้ว จากนั้นถักโซ่ 1 และพลิกกลับแถวที่ 11 ซึ่งเป็นแถวสุดท้ายที่น้าอิงจะขยายชิ้นงานนะคะ เริ่มต้นด้วยการถักโซ่ทั้งหมด เริ่มต้นด้วยการถัก x ทั้งหมด 7 หลักค่ะ เมื่อถัก x ครบทั้ง 7 หลักแล้วนะคะ ในหลักที่ 8 นะคะ ให้ถัก V ค่ะ หรือถักควักธรรมดา หรือถักคอทอ2ครั้งในหลักเดียวกันค่ะ ถัก V หรือการถัก x 2 ครั้งในหลักเดียวกันแบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะ ขยายส่วนกลางโดยการถัก x จำนวน 8 หลักค่ะ 2 3 4 5 6 7 และ 8 ค่ะ จากนั้นถัก V นะคะ หรือถัก X 2 ครั้งในหลักเดียวกันนะคะ และ ถักอีก1ครั้งค่ะ จากนั้นนะคะถัก X แถวที่เหลือนะคะ จาก X ถัก X หลักที่เหลืออีกทั้งหมด7หลักค่ะ 1 2 3 4 5 6 และ 7 ค่ะ นี่ก็เป็นแถวสุดท้ายนะคะ ที่น้าอิงจะขยายชิ้นงาน จากนั้นแถวที่ 12 ค่ะ ถัก X ทั้งหมด 26 หลักค่ะ ก็คือถัก X หรือถักคอทอ หรือถักควักธรรมดา หรือถัก single crochet นะคะ สัญลักษณ์ SC ทั้งหมด 26 หลักตลอดทั้งแถวค่ะ ในส่วนของการขยายชิ้นงานนะคะ ก็จะทำมาถึงแถวที่ 12 นะคะ เมื่อได้ครบ 26 หลักแล้วนะคะน้าอิงก็จะ ไม่ขยายชิ้นงานแล้วนะคะ เพราะว่าก็พอดีกับการใช้งานที่น้าอิงต้องการนะคะ ส่วนเพื่อนๆที่ต้องการขยายให้ใหญ่กว่านี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถขยายต่อได้นะคะ ในแถวที่ 13 14 15 16 17 ถึง 18 ได้เลยค่ะ จะขยายเท่าไหร่ก็ได้ตามความต้องการค่ะ ตอนนี้นะคะน้าอิงถักมาได้จนได้จำนวนหลักที่ต้องการก็คือ 26 หลักนะคะ ในแถวที่ 12 ค่ะ ต่อไปในแถวที่ 13 นะคะน้าอิงก็จะไม่ขยายชิ้นงานแล้วนะคะ เราก็จะได้ชิ้นงานออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ทั้งหมด 12 แถวนะคะ ต่อไปนะคะน้าอิงก็จะถักเป็นเส้นตรงขึ้นไปก็คือจะไม่เพิ่มขนาดหลักหรือจะไม่เพิ่มขนาดชิ้นงานนะคะน้าอิงจะเพิ่มแถวขึ้นไปนะคะ โดยการถัก X หรือคอทอหรือควักธรรมดานะคะ ทั้งหมดตั้งแต่แถวที่ 13 จนถึงแถวที่ 24 รวมทั้งหมด 12 แถวนะคะ โดยจะถัก X หรือควักธรรมดานะคะ หรือคอทอนะคะ หรือ single crochet ทั้งหมด นะคะ ทั้งหมดตั้งแต่แถวที่ 13 จนถึงแถวที่ 24 แต่ละแถวจะถักทั้งหมด 26 หลักค่ะ น้าอิงจะทำสัญลักษณ์นะคะ มาร์กไว้นะคะ ว่าน้าอิงได้เริ่มจากแถวนี้นะคะ หลักที่ 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 และหลักที่ 26 ค่ะ ต่อไปในแถวที่ 14 ก็ถักเหมือนกันนะคะ คือการถัก X หรือถักคอทอหรือควักธรรมดาหรือ Single Crochet ทั้งหมด 26 หลักค่ะ เราจะถักต่อเนื่องไปแบบนี้นะคะ ตามจำนวนที่เราต้องการ ซึ่งน้าอิงจะถักทั้งหมด 12 แถวนะคะ ก็คือแถวที่ 13 จนถึงแถวที่ 24 เนื่องจากว่าในส่วนนี้จะเป็นส่วนตรงกลางตรงจมูกและปากนะคะ เพราะว่าในส่วนที่เราถักอยู่นี้นะคะ จะไม่มีการเพิ่มหรือลด ชิ้นงานนะคะ เพื่อที่ว่าในส่วนนี้จะอยู่ในส่วนที่เป็นปากและจมูกนะคะ จะโค้งรับปากและจมูกของเราทำให้เวลาเราหายใจจะหายใจได้สะดวกยิ่งขึ้นค่ะ ตอนนี้นะคะเราถักแถวที่ 14 นะคะ จะเสร็จแล้วนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ จะขึ้นแถวที่ 15 ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ โดยการถักโซ่ 1 และพลิกกลับชิ้นงาน จากนั้นถัก X หรือถักคอทอ หรือถักควักธรรมดาหรือ Single Crochet จำนวนทั้งหมด 26 หลักค่ะ ถักไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ จนถึงแถวที่ 24 ค่ะ แล้วกลับมาพบกันค่ะ ตอนนี้น้าอิงถักมาถึงแถวที่ 24 แล้วนะคะ เมื่อถักมาถึงแถวที่ 24 แล้วนะคะ ชิ้นงานที่ได้นะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะถักลดขนาดของหลักของชิ้นงานลงนะคะ เพื่อให้ชิ้นงานมีความโค้งลงแบบนี้นะคะ เหมือนกับจุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะ โดยเริ่มต้นแถวที่ 25 นะคะ เราจะลดขนาดชิ้นงานโดยการถักโซ่1นะคะ และพลิกกลับชิ้นงานจากนั้นเราจะถัก X หรือถัก คอทอหรือถักควักธรรมดาจำนวนทั้งหมด 7 หลักค่ะ และเราจะเริ่มลดขนาดชิ้นงานลงในหลักที่ 8 นะคะ 4 5 6 และ 7 ค่ะ เมื่อถักครบ 7 หลักแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะถัก A ค่ะ ก็คือการถักรวบนะคะ แบบนี้ค่ะ แทงลงควักด้ายขึ้นมาได้2นะคะ อย่าเพิ่งปลดนะคะ และแทงลงในหลักถัดไปควักขึ้นมาได้2ได้3ห่วงและปลดแบบนี้ค่ะ ปลดทั้ง3ห่วงให้ได้1ห่วงแบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะเราจะถัก X จำนวน8หลักค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 เมื่อได้8หลักแล้วเราจะถักรวบอีกครั้งหนึ่งค่ะ หรือถัก A นะคะ โดยการควักนะคะ หลักถัดไปควักด้ายขึ้นมาได้2ห่วงแบบนี้นะคะ อย่าเพิ่งปลดนะคะ และควักขึ้นมาในหลักถัดไปนะคะ ได้3ห่วงแบบนี้และปลดเหลือ1ค่ะ แบบนี้เป็นการลดขนาดของชิ้นงานลงนะคะ จากนั้นถัก X หรือถักคอทอต่อไปอีก7หลักที่เหลือทั้งหมดเลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับแถวที่ 25 ค่ะ เราจะเริ่มลดขนาดชิ้นงานลงตั้งแต่แถวที่ 25 เลยนะคะ จากนั้นค่ะ ขึ้นแถวที่ 26 โดยการถักโซ่1นะคะ ในแถวที่ 26 ค่ะ และพลิกกลับชิ้นงานเริ่มนะคะ ถัก X หรือถักคอทอหรือถักควักธรรมดาทั้งหมดทุกหลักค่ะ ก็คือ 24 หลักค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 และแถวที่ 24 ค่ะ สังเกตว่าจำนวนหลักจะลดลงจาก 26 หลักเป็น 24 หลักนะคะ เนื่องจากในแถวที่ 25 เราได้ถักลดขนาดชิ้นงานลงค่ะ ต่อไปแถวที่ 27 เราจะลดขนาดชิ้นงานลงโดยการถักโซ่ 1 พลิกกลับชิ้นงาน จากนั้นเราจะถัก X หรือคอทอทั้งหมด 7 หลักค่ะ ถักเหมือนเดิมนะคะ ถักมาถึง 7 หลักนะคะ และหลักที่ 8 นะคะ เราจะถัก A หรือถักรวบนะคะ ในหลักที่ 8 นี้นะคะ เราจะถักรวบโดยการควักขึ้นมาได้ 2 อย่าเพิ่งปลดนะคะ แทงและควักขึ้นมาในหลักถัดไปได้ 3 ห่วงและปลดเหลือ 1 ห่วงแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะถัก X หรือถักคอทอหรือควักธรรมดาทั้งหมด 6 หลักค่ะ 1 2 3 4 5 และ 6 ค่ะ จากนั้นจะถัก A หรือถักรวบนะคะ อีก 2 หลักนี้นะคะ ควักขึ้นมาได้ 2 อย่าเพิ่งปลด ควักขึ้นมาในหลักถัดไปได้ทั้งหมด 3 ห่วง ปลดเหลือ 1 ค่ะ จากนั้นถัก X นะคะ ทั้งหมดจำนวน 7 หลักค่ะ เมื่อถักแถวที่ 27 เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปแถวที่ 28 นะคะ ขึ้นโซ่ 1 นะคะ พลิกกลับชิ้นงาน และถักเหมือนเดิมนะคะ ในแพทเทิร์นใน แถวเลขคู่นะคะ ก็คือจะถัก X นะคะ หรือควักธรรมดา หรือคอทอตลอดทั้งแถวนะคะ ซึ่งในแถวที่ 28 นี้นะคะ จะถักทั้งหมด 22 หลักค่ะ ในแถวที่ 28 นี้จะใช้ลายถักเพียงลายเดียวเท่านั้นนะคะ ก็คือลาย X หรือลายคอทอ หรือลายควักธรรมดา หรือ Single Crochet นะคะ ถักทั้งหมด 22 หลักค่ะ ในแถวที่ 28 นี้นะคะ เมื่อถักแถวที่ 28 เรียบร้อยแล้ว ต่อไปแถวที่ 29 นะคะ เราจะขึ้นต้นด้วยการถักโซ่ 1 ค่ะ พลิกกลับชิ้นงานนะคะ และถัก X นะคะ หรือคอทอจำนวนทั้งหมด 7 หลักค่ะ 1 2 3 4 5 6 และ 7 ค่ะ จากนั้นนะคะถัก A นะคะ หรือถักรวบนะคะ ในหลักที่ 8 ค่ะ ควักขึ้นมาได้ 2 ควักขึ้นมาได้ 3 ปลดเหลือ 1 ค่ะ จากนั้นถัก X นะคะ หรือคอทอจำนวน 4 หลักค่ะ ถัก X หรือถักคอทอหรือ Single Crochet จำนวน 4 หลัก และถัก A หรือถักรวบนะคะ ถักรวบห่วงนะคะ 1 ควักต่อมาหลักถัดไปได้ 3 นะคะ ปลดเหลือ 1 ค่ะ และที่เหลือนะคะ ก็คือ 7 หลักนะคะ ถัก X หรือถักคอทอหรือถักควักธรรมดาหรือ Single Crochet ทั้งหมด 7 หลักค่ะ หลักที่ 7 หลักสุดท้ายก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับแถวที่ 29 ต่อไปแถวที่ 30 ค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะ แถวในเลขคู่นะคะ เราจะถัก X หรือควักธรรมดานะคะ หรือคอทอหรือ Single Crochet ทุกหลักนะคะ ในแถวที่ 30 นี้จะถักทั้งหมด 20 หลักค่ะ อาจจะมีเพื่อนๆหลายๆท่านนะคะ ที่ถักออกมาแล้วได้ขนาดเล็กกว่าที่น้าอิงถักนะคะ ทางนี้อาจจะขึ้นอยู่กับขนาดด้ายที่ใช้นะคะ น้าอิงใช้ไหม cotton soft นะคะ ซึ่งเป็นไหม cotton soft 100% ขนาดเทียบเท่าไหมพรม4พายนะคะ หากเพื่อนๆถักในแบบเดียวกัน pattern เดียวกันแต่ได้ขนาดเล็กกว่า อาจจะเกิดจาก ไหมพรมของเพื่อนๆเส้นเล็กกว่า หรือเข็มหรือน้ำหนักมือนะคะ ตรงนี้ต้องค่อยๆปรับไปนะคะ ต่อไปแถวที่ 31 ค่ะ แถวที่ 31 เราจะลดขนาดชิ้นงานลงนะคะ ก็คือโดยการถัก x ทั้งหมดจำนวน 7 หลักค่ะ เริ่มโดยการถัก x ทั้งหมดจำนวน 7 หลักค่ะ 1 2 3 4 5 6 และ 7 ค่ะ จากนั้นถัก A หรือถักรวบนะคะ ในหลักที่ 8 และหลักที่ 9 ค่ะ แทงควักขึ้นมาได้ 2 และควักขึ้นมาในหลักถัดไปได้ 3 ปลดเหลือ 1 ค่ะ จากนั้นนะคะ ถัก X หรือถักควักธรรมดาจำนวนทั้งหมด 2 หลักค่ะ 1 และ 2 ค่ะ จากนั้นถัก A หรือถักรวบนะคะ ในหลักถัดไป 2 หลักค่ะ 1 ได้ 2 ควักขึ้นมาอีกได้ 3 ปลดเหลือ 1 ค่ะ จากนั้นที่เหลือนะคะ ถัก x จำนวน 7 หลักค่ะ แพทเทิร์นจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือ เราจะถัก x หรือถักคอทอหรือควักธรรมดา 7 หลักแรกและ 7 หลักสุดท้ายเสมอนะคะ ต่อไปแถวที่ 32 ค่ะ ถัก x หรือถักควักธรรมดา หรือถักคอทอ หรือ single crochet ทั้งหมด 18 หลักค่ะ หากมีส่วนไหนนะคะ หรือช่วงไหนที่น้าอิงอธิบายเร็วเกินไปหรือพูดไม่เข้าใจนะคะ หรือสื่อสารกับเพื่อนๆไม่เข้าใจ เพื่อนๆสามารถมาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะน้าอิงก็พยายามจะตอบทุกคำถามของเพื่อนๆนะคะ เมื่อถักแถวที่ 32 เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปแถวที่ 33 นะคะ จะเป็นแถวสุดท้ายนะคะ ที่น้าอิงจะลดขนาดชิ้นงานลงค่ะ โดยการถัก x ทั้งหมด 7 หลักค่ะ 1 2 3 4 5 6 และ 7 ค่ะ จากนั้นเราจะลดชิ้นงานแถวหลักที่ 8 และหลักที่ 9 นะคะ ควักขึ้นมาได้ 2 ควักขึ้นมาได้ 3 ปลดเหลือ 1 ค่ะ ทำ2ครั้งนะคะ ถัก A หรือถักรวบ 2 ครั้งค่ะ ในหลัก นี้นะคะ แล้วก็ รวบ 1 เลยค่ะ เมื่อรวบเหลือ 1 แล้วหลักที่เหลือทั้งหมด 7 หลักถัก X ค่ะ 1 2 3 4 5 6 และ 7 ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แถวที่ 33 นะคะ จะเป็นแถวสุดท้ายที่น้าอิงจะลดขนาดชิ้นงาน ต่อไปแถวที่ 34 และ 35 นะคะ ถัก X ทั้งหมดจำนวน 16 หลักค่ะ ซึ่งจะเท่ากับจุดเริ่มต้นนะคะ จะเท่ากับหลักในการที่เราเริ่มต้นก็คือในแถวที่ 1 และแถวที่ 2 นะคะ เราจะถัก X 16 หลัก และเมื่อมาถึงแถวที่ 34 และแถว 35 เราก็จะถัก X ทั้งหมด 16 หลักเช่นเดียวกันค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เพื่อนๆท่านอื่นอาจจะเริ่มที่โซ่นะคะ 18 แล้วถักได้ทั้งหมด 18 หลักในการเริ่มต้น เมื่อตอนจบเพื่อนๆก็จะจบลงที่ 18 หลักเช่นเดียวกันค่ะ และเช่นเดียวกันหากเพื่อนๆเริ่มต้นที่ 20 หลัก เพื่อนๆก็จะจบลงที่ 20 หลักเหมือนกันนะคะ ซึ่งน้าอิงได้เริ่มต้นที่ 16 หลักก็จะจบที่ 16 หลักเช่นเดียวกันค่ะ เพื่อนๆค่อยๆเรียนรู้ไปนะคะ เราก็ค่อยๆถักไปนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะคะ เมื่อถักได้ครบ 16 หลักแล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับหน้ากากอนามัยของน้าอิงนะคะ เราสามารถเย็บผ้าซับนะคะ เป็นผ้ามัสลินหรือผ้าสาลูเป็นซับในได้นะคะ ก่อนนำไปใช้งาน จากนั้นนะคะเราจะใส่อิลาสติกยางยืดหรือจะใช้วิธีการถักเหมือนน้าอิงนะคะ ในการทำสายคล้องน้าอิงถักโซ่ทั้งหมด 45 โซ่ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะคะ ให้ถักลดหรือขยายได้ตามขนาดที่ต้องการค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับหน้ากากอนามัยในแบบที่ 14 ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกคนนะคะน้าอิงขอกำลังใจเพื่อนๆ โดยการฝากกดติดตามนะคะ หรือกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้าอิงในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและสวัสดีค่ะ